สวัสดีครับทุกๆคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็กลับมากันกับ Far Cry สาม กันอีกแล้วนะผม อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ เอาเฮ้ย นั่นรถของพวกโจรเนี่ยโอเค ก็วันนี้เป็น อี พี ที่สอง ผมก็จะมาทำ mission ต่อ ผมเห็นหมาผมขอเชือดหมาก่อนนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น อุ้ย มาอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ยแหลกแหลกแหลกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ผมรู้มีหมาอยู่ข้างหลัง แต่ผมขอไอ้นี่ก่อน ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น ผมเชือดหมาก่อนนะ อ้าว ไอ้พวกลักญาติมันยิงหมาให้ โอเค นี่ก็พวกลักญาติมานะฮะ แล้วมันก็พังไอ้พวกโจร โอ้โหแหลก มันก็พังไอ้พวกโจรสลัดสเละเลย โอเค ก็รู้ได้ประมาณหนึ่ง อันนี้พวกลักญาติ อย่าพึ่ง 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 เดี๋ยวกูเคลียร์ถนนก่อน โอเค ไปผมดูภารกิจก่อน ภารกิจของผมคือ ด็อกเตอร์เอนนาร์ด โอ้โห อยู่ไกลชิปเลยเว้ย อยู่ตรงเนี้ยนะ โอเค ไป ลุยเลยดีกว่า เป็นพันเมตรอะอะ ไป ด้วยความที่ผม fast travel ไม่ได้ ผมต้องเดินไป นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะนานไหมนะ แต่ผมต้องเดินอะ ไอ้นี่อะไรเนี่ย รถพัง ยังไม่มีอุปกรณ์ซ่อม ยังซ่อมไม่ได้ ตอนนี้ก็จะต้องเดินไปถึงนู่น มีรถ ใช่ไหม หรือรถนะ รถนี้พังเปล่า เดี๋ยว เขาทำอะไรอยู่เนี่ย
Let me think.
ค่ะ พี่ขอยืมรถหน่อยนะ ยืมรถ เฮ้ย นั่นพวกโจร เดี๋ยว ผมขอก่อนนะ ผมขออนุญาตจับโจรก่อน นี่มาเลย โอเค ฮิว อุ๊ย อะไรวะ เฮ้ย นี่มันอาเฮียนี่วะ เอ้ย มัง อะไรเนี่ย โคโมโดดากอน เดี๋ยวก่อนนะ นี่มังกรโคโมโดเนี่ย สัตว์ประจำชาติอินโดนีเซียเนี่ย อ่ะ ผม พี่ไม่ต้องห่วง พี่เอารถคืนไปเลย ผมได้รถโจรมาแล้ว <laughs> โอเค ไปเลย โอเค เอา เฮ้ย มีโจรอีกคัน ผมขับหนีดีกว่ารอบเนี้ย ผมไม่อยากมีเรื่อง ผมพูดตรงนี้นะ ผมไม่อยากมีเรื่องกับโจรตอนเนี้ย ผมทำภารกิจก่อน เนี่ย เฮ้ย มันดักเลย ผมชนแม่ง เออ ไป หนีเลย โอ้โห มันมาแบบปิดถนนเลยอะ โอเค ผมไปทำภารกิจก่อน ตอนนี้ผมไม่สนอย่างอื่นนะ โอ้โห ตะกี้อย่างซวยอะ คือไอ้พวกโจรมันมา มันมาจอดรถสองคันแบบเหมือนปิดถนนไว้เลยอะ เฮ้ย ไอ้นั่นรถโจร ผมขอไอ้นี่นะ ไปแล้ว ปูม ไป ผมไม่นี่ดีกว่า เออ ลวก รถผมเสียหายเล็กน้อย แต่ว่าผมชนโจรจนโจรมันเป๋ไป เฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะ ทำไมผมเห็นรถโจรในแมป หรือว่ามันขับรถไล่ผมอยู่วะตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากขับรถชิลๆ มาดู mission เนี่ยขับรถชิลๆเลยริมทะเล เฮ้ยจะปูม <laughs> ไอโจรโคตรซวยอะ โอ้ย มันยิงผมกระจกแตกอ่ะผมจอดรถตรงนี้ดีกว่า ผมต้องลงรถแล้ว ไป โอเค คือผมว่าถ้าผมขับต่อเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะขับต่อได้อะ ผมว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการทำ mission ก็คือไปเปิดเสา ไปเปิดเสาก็คือเหมือนเปิดแผนที่ให้เราเห็นน่ะ เอ้ย ไอ เดี๋ยวผมเช็คก่อน เช็คของก่อนนะ ดูดีอันนี้ครับอะไร อันนี้ใส่กระสุน ใช้หนังแพะ กระเป๋าตังค์ ใช้หนังหมู ที่เก็บของใช้หนังสมเสร็จ แล้วก็อันนี้ใช้หนังหมู เดี๋ยวอะไรนะที่ผมทำได้แล้ว อันเนี้ย ใช้หนังหมา เออ อัน อันนี้คือสำหรับเก็บ อันนี้ของปืนไฟ เฮ้ย นั่นรถโจรนี่มา มา เจอโจทย์ เจอโจทย์ thank you มา ผมขึ้นรถก่อนเลย เพราะรถคันนั้นมันไอ้นี่ไปแล้ว เดี๋ยวผมขอปิดไอ้นี่ก่อน ปิด waypoint ก่อน เพราะผมรู้แล้วว่าผมจะไปทางไหน ผมต้องมาเปิดเสาก่อน จะได้มองเห็นว่ามันมีอะไรไหม โอเค เบรก ไป ขึ้นไปเปิดเสาก่อน อืม ปีนขึ้นไป โอ้โห และเสานี่ โบราณพอใช้ได้เลย มันมีเถาวัลย์ขึ้น ผมต้องระวังด้วยเพราะว่า ในในแมปเนี่ยฮะผมไปดูมาแล้ว ไอ้เขตพื้นที่สีแดงๆเนี่ยคือพื้นที่ที่อันตราย ส่วนพื้นที่ที่สีเขียวๆแปลว่าพื้นที่นั้นจะปลอดภัยก็คือแบบปลอดโจรอะไรเงี้ย แต่ที่สีแดงก็คือที่ที่มีค่ายอ่ะ มีแบบ พวก ค่ายของพวกโจรอ่ะอยู่แถวๆนั้นนะ ผมพูดเลยตอนเนี้ย ถ้าผมเจอแพะ ผมพูดเลยไอ้ตะเกียถ้าเกิดคุณสังเกตอะผมเจอแพะแต่ผมยังไม่อยากล่าเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าไอ้ หนังแพะเนี่ยเอามาทำกระสุนอะเอามาทำไอ้ตัวเก็บปืนอะกระเป๋าเก็บปืนอะเหมือนเดิม เปิด ไม่มีกุญแจใช้สันมีดกระเทาะเอา ดึงอะไรออกผมไม่รู้เนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเจสันมันทำได้ไงอะ คือแค่เดนิสบอกว่าให้ทำอะไรมันก็รู้แล้วอะเฮ้ยเดี๋ยวปืนใหญ่โบราณผมว่าผมขับผ่านอันนี้มาแล้วนะ มีแคมป์ไฟ ตรงนี้แล้วก็ ซาก ซากเรือหรือหรือซากเครื่องบินวะผมไม่รู้อะ โอเค mission complete โอเคแล้วโอ้ยโทษฮะแหลกผมจะไปเลย เฮ้ย scorpion ปลดล็อกปืนใหม่ และโจรไม่เห็นโจรไม่เห็น โจรมันน่าจะเห็นผมตั้งแต่ผมโดด zipline ลงมาแล้วเนี่ย reload เก็บกระสุนให้พร้อม เก็บของก่อนมีอะไรเด็ดๆไหมเนี่ย ไปเลยดีกว่านั่งเรือไป ไปเลย อ้าว บ้านเขาอยู่ข้างหลังเหรอ ไม่ใช่ก็อยู่ทางนี้ โอ้โห ไปผิดทางแล้วเดี๋ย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 วไปรีบว่ายรีบว่ายเข้าฝั่งก่อน เนี่ยเห็นพืชสีเขียวอยู่ใน minimap อะ ซึ่งพูดเลยจำเป็นมาก ด้วยความที่เราต้องการทำยา heal อะ เราเลยต้องใช้เยอะหน่อย เดี๋ยวในนี้มีอะไรมีของเปิดมา ก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆแหละนะ ผมทำยาก่อนดีกว่าตอนเนี้ย ยาจำเป็นมากเลยโดยเฉพาะยิ่งคือเจอพวกโจรสลัดอะ โอเค อ๋อบ้านด็อกเตอร์อยู่บนหุบเขาแล้วกูมาจอดเรือตรงนี้ทำไมวะเนี่ย ผมเองก็งงเหมือนกันว่าทำไมอ่ะนะโอเค เรือ ไปขึ้นเรือ เฮ้ย ขึ้นดิ โอเคไป ไปเลย ขับเรือเข้าฝั่งเปิบเรือกระทบฝั่ง ยิ่งกว่ากระทบฝั่งคือ <laughs> มันมาถึงบนพื้นดินเลย โอเคก็ต้องขึ้นเขานะ ผมว่าเพื่อความไอ้นี่นะ เพื่อความไม่น่าเบื่อนะผมจะตัดคลิปเลยนะ เมื่อตัดคลิปแล้วก็ไปเจอกันบนหุบเขาเลยก็เจอกันครับตัดคลิปเลยครับ แหมบ้านด็อกเตอร์ก็ทุรกันดารพอใช้ได้เลยเนี่ยแต่สวยดียังพอมีน้ำตกอยู่ ไอเนี่ยโอเคก็มาถึงแล้วนะผม นี่คือผมถืออาวุธไม่ได้แสดงว่าเข้าเขตบ้านนะโอ้โหบ้านด็อกเตอร์เขาก็สวยดีนะ แต่มันอยู่บนหุบเขาเลยคือแบบอยู่บน นี่เลย อ้าวทำไมเรียกว่ามันเป็นแมนชั่นอันนี้มันบ้านไม่ได้ใหญ่เลยเลย โอเคมียา เยอะแยะเลยอ่ะ เฮ้ย อู
See anything you fancy?
้
I like the red ones myself.
คุณพี่
The purples will give you a lift on a grey day.
นี่ด็อกเตอร์เนี่ย ด็อกเตอร์หรือเปล่า
Everything is excellent, really.
เพราะว่าโอ้โห
Oh, not the yellows, don't take them.
กูเข้า มาไม่เห็นใคร
They are liable to kill you.
มันมันมันมาจ้องข้างหลังกูเนี่ย
The mix is not quite right yet. Well, that said, Doctor Bernhardt here, or in and out, as the case may be. <laughs>
Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
One of your friends? Huh. I am, uh, distilling a batch later today.
What?
Oh, you, you mean the girl, Daisy.
เดซี่อ่ะ
Oh, it was Daisy.
I assumed you to be speaking in code.
Where is she?
Well, she's in my house, uh, here.
โอเค โอเคเปิดประตูเข้าไป ปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวนี่บ้านด็อกเตอร์มีตู้ขายปืนด้วย โอเคผมขายของก่อนของที่ไม่จำเป็นเนี่ยขายทิ้งไปเราก็ได้เงินมาเยอะแยะเลย นะไปหาเดซี่ก่อนเดซี่อยู่ชั้นบนใช่ไหม อ๋อนี่ไง ทำไมดูช้ำทั้งตัวเลยวะเนี่ยเดซี่
She's burning up.
เขาไข้ขึ้นสูงมาก
Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm.
Cut her arm เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อใช่ไม่ไม่ไม่ได้ตัด
But she had cut through a field
Cut her arm ไอ้นี่ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าตัดแขน
Antiaris toxicaria, upas trees. Highly poisonous latex. I have been administering an antidote
Latex ก็ คือยางโดนยางต้นไม้พิษ
each hour.
I'm afraid that another dosage may be required.
เนี่ยเขาเรียกว่า รอยอะไรนะ รอยบาดอะ คัดอะ
I did just examine the box.
It's empty. Where should I go for more?
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Peruse the cliffs to the west.
หุบเขาที่ทิศตะวันตก
Thank you, Doc. I'm sorry for the rush.
Think nothing of it. The girl must live.
คนนี้ต้องอยู่
For you and me both.
เดี๋ยวแป๊บนึงหมายความว่าไง เรากับหมอนั่นนะ โอเค Mushroom in the Deep Mission ใหม่ นะ ไปหาทางเข้าถ้ำ มันอยู่ลึกอยู่นะ ผมเก็บ ใบไม้สีขาวไว้ ไม่รู้ว่าจะช่วยทำอะไรได้นะ โอ๊ย ผมไม่รู้ทำไมผมโดดอะผมใช้ zipline เลยดีกว่า เนี่ยเร็วกว่าเยอะ แล้วกูก็โดด ใช้ zipline ตรงนี้อีก โอเค ถึง อ้าว เอ้ย ผมต้องใช้นะ ผมว่านะ
These cliffs are west. Ew.
ดูดิมันทำอะไรได้ ผมเก็บอีกอันหนึ่งไม่รู้นะ หนังหมูป่าทำอะไรได้ แต่ผมเก็บมาก่อน นี่ไงตัวเก็บกระสุน อันนี้ใช้หนังควาย โอ้โห อันนี้ต้อง อันนี้ล่ายากเลย รีโหลดก่อน
Great. You didn't mention the cave was underwater.
อ้าว ถ้ำหยุด อู้ ฉลาม โอ้โห และถ้ำอะไรวะอยู่ใต้น้ำ เอาไงดี เอาไงดี อย่างหนึ่งเลยคือผมกลัวฉลาม มันมีสองตัวด้วยอ่ะ ผมจะเข้าไปเลยไหมหรือ ผมดำเลยดีกว่า ไป เดี๋ยวดิกดชิปค้าง ว่ายน้ำเร็วขึ้น ว่ายเร็วๆ โอเค นี่ถ้ำอะไรวะเนี่ย ทำไมทางเข้ามันอยู่ใต้น้ำเดี๋ยวก่อน
This crazy doctor better know what he's doing.
ไป
Leap of faith.
หมายความว่าไง เราต้องโดดเหรอ อ่า โอเคก็ได้ เจอรอดิโม โอ้ย ขึ้นไป อ่า ปีนเหมือนเดิม โอเค ปีนขึ้นมา โอเคไปเร็ว กระโดดขึ้นมา เดี๋ยวต้องปีนขึ้นอีกเหรอ อืมถ้ำนี้ใหญ่อยู่นะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นถ้ำเล็กแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไร ไอ้นี่เห็ดพิษปะวะ โอ้โหตายแล้ว ตายแล้ว หน้า มุมมองของคนเมายามาแล้ว
This is new.
ของคนเมาเห็ดพิษเนี่ย ไปเดินต่อไปเรื่อยๆเห็ดพิษเต็มไปหมดเลยเนี่ยผมว่านะผมว่าน่าจะเป็นเห็ดพิษอะ โอเค
I like red ones myself.
เฮ้ยเสียงมันหลอนโอเคปีนปีนเถาวัลย์ไป ปีนไป
You are awake.
เฮ้ยเฮ้ยแขนแขนแขน
Not all of you.
อ้าว ข้างหลังข้างหลังบล็อกแล้ว เดี๋ยวแล้วผมเดินอยู่อะเนี่ย ผมผมไม่ได้ปีนนะผมเดินอยู่โอ้โห
The path leads to the heart of the jungle.
เฮ้ย
Studio called. I got the role.
เรียบร้อยเลยสวย อันนี้ก็น่าจะพวกเห็ดพิษอีกอะ
What about the rest of our vacation?
โอ้นี่ฤทธิ์ของเห็ดพิษนะเนี่ยแบบ ดม
I thought we could talk about this like grown-ups.
ดมทีเดียวนี่เพ้อไปแบบ <laughs> เพ้อได้เยอะขนาดนี้เลยเนี่ยแบบมีป่า
Lisa, we're in Bangkok together, and I can't believe how beautiful you are.
ฮะแบงคอกเหรอ เราอยู่ในกรุงเทพ เดี๋ยวก่อนนะผมไม่รู้นะเนี่ยว่าเกมเนี่ย มัน แสดงว่าไอ้ที่ผมอยู่คือประเทศไทยเหรอ
Promise Dad I take care of you both.
อ๋อหรือว่าตรงเกาะไอ้ตรงเกาะ เนี่ยผมว่ามันดูเหมือนเกาะ
Riley is his little brother. He looks up to you.
แบบในประเทศไทยมากเลยเพราะว่ามัน มันมีต้นมะพร้าวแล้วก็เหมือนเป็น signature ที่ให้รู้ว่าว่าเนี่ยคือเกาะของประเทศไทยเลยและเขาเอามาทำใหม่เอาเฮ้ยบ้าน
Yes, sorry, I'm busy.
บ้านเฮ้ยบ้านนี้ ให้กูเข้าเฮ้อะ
Doctor Earnhardt?
โอ้ยมันหนีกูกี่รอบแล้วเนี่ยมึงอย่าหนีกู ไปเอาประตูเปิดได้เองอีก
Hello?
ไอ้นี่ยาลอย
What are you afraid of? You're a natural
เขาว่าไงว่าเราเป็นเราเป็นปกติกับปืนอยู่แล้วประตูเอาประตูไม่เปิด
Great.
โอเคเปิดแล้ว
Mushrooms.
เฮ้ยเห็ดอยู่นี่หยิบเห็ดมาเลยเร็วเฮ้ย อ้าวตกเลย เห็ด หมด
There they are.
นี่ไงเฮ้ยโอ้โห ค้างคาวก็เยอะอยู่นะ โอเคไปเก็บเห็ด เฮ้ยเห็ดเยอะดีว่ะ ฟึบ What the ขอโทษนะ นี่มาตั้งไกล เสี่ยงตาย ดม สปอร์เห็ดพิษเข้าไป มึงมาเก็บเห็ดแค่ต้นเดียวเนี่ยนะ ต้นเล็กๆเนี่ย
How long was I down there?
โอ้โห ออกมาอีกทีมืดแล้วอะคิดดูดิเสียเวลาเยอะขนาดไหน เก็บไอ้นี่ด้วยเลย เก็บใบไม้สีเหลืองไว้ เพราะว่ายาแต่ละชนิดนี่มีประโยชน์หมด โอเค ผมต้องเกาะปีนขึ้นไปสินะ วิ่ง เกาะ เออ นั่นน่ะ โอเค กลับไปใหม่ กระโดดขึ้นไป เถาวัลย์เยอะดี ตอนนี้ไม่มีอะไรมาก แค่ต้องเอาเห็ดไปให้ด็อกเตอร์ โอ๊ยแหลก เอาเห็ดไปให้ด็อกเตอร์เลย เฮ้ย ปีนขึ้นไป เร็ว แต่ว่า my god มาตั้งไกล เหมือนกับแบบ ยังไง ตามสำนวนไทยอะ ตามน้ำพริกละลายแม่น้ำ เออ คือแบบ มึงเสี่ยงตายมาตั้งไกล มึงมาเก็บเห็ดแค่ดอกเดียวอะ ผมเองก็งงเหมือนกันทำไม หรือว่าเห็ดอันเดียวพอ อ้าว ด็อกเตอร์อยู่ไหน ด็อกเตอร์ปิดประตูทางเนี้ย อ้าว มีนี่อยู่ กูต้องเข้าประตูไหนเนี่ย อ๋อ ประตูนี้เปิดอยู่ โอเค
Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh, oh yes, and the girl is now awake.
เดเอ้ย เดี๋ยว
Terrible fever, however.
เดซี่ตื่นแล้วแต่ยังมีไข้อยู่
What did I do with the burgers? Oh, oh yes. <laughs> I finished them off.
เฮ้ย
<laughs>
ด็อกเตอร์ คุณขำเหมือนคน เมายามากเลย
I have the mushrooms.
ผมมีเห็ดให้แล้ว
Delightful. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her.
แหมด็อกเตอร์คนนี้เทพจัดเหมือนเป็นเทพของยาสมุนไพรเลยแบบ ใช้ฆ่าโรค ทุกอย่างที่อยู่ในตัว เดซี่เป็นไงกูไม่รู้ เติมกระสุนหน่อย เออ เดี๋ยวผมมีปืนใหม่ เอส ที จี เก้าสิบ นี่ เนี่ยที่เขาให้ฟรีมา หลังจากเราเปิดเสา อ่ะ ตกแต่งอะไรได้มั่ง เฮ้ย มีศูนย์ red dot ผมว่าเนี่ยจำเป็นนะ เดี๋ยวผมมีอะไรขายอีกไหมดูนะ ผมยังไม่ขายดีกว่า คือของไอ้ที่ไม่มีค่า ผม ไม่ใช่ไม่มีค่าแต่แบบมันขาย มันใช้ไม่ได้อะ มันทำได้แค่ขายอย่างเดียว
Jason.
ว่าไง
How you feeling?
You got away. That's how I'm feeling.
ก็ใช่ไงกู
The doctor's a real trip.
หนีไปอ่ะ
Oh, he's, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually.
ดูดิเขาเขาไม่เป็นภัยไม่เป็นพิษเป็นภัย
Carried me here. Escaped from the convoy. At some point, I passed out. The doctor saved me.
I'm glad you made it.
Yeah.
It's been really rough.
ง่ายๆคือจากกลุ่มมันมีทั้งหมดกี่คนนะ
Jason, what's wrong?
Grant, he, uh...
เฮ้ย
Stop.
Daisy.
No.
อ๋อ ใช่แกรนเขาไอ้นี่แกรนเขาโดนวาสยิงอ่ะไอตอน
I'm so, so sorry.
อี พี แรกอ่ะ
So, so that's it?
I...
What's this?
ทำไมอ่ะ
Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others.
ขอโทษ นะ
You sure?
กูมีรอยสักมันแปลกด้วยเหรอ จริงๆมันก็แปลกแหละเพราะมันมีคนสักให้เรา
Jason, whoever did this, whoever killed Grant, deserves to die.
คนนี้ฆ่าแกนสมควรตายกูเห็นด้วยอย่างยิ่งเลย
By all means.
ขอคุย ด้วยแป๊บนึงหมอ
I want to thank you for saving her.
Think nothing of it.
ไม่มีปัญหาขอบคุณที่ช่วย
Three of my friends and my little brother are missing.
เพื่อนสามคนของ
When I find them, can I bring them here?
ฉันแล้ว น้องชายผมหายถ้า
Absolutely not.
เราเจอเขาอ้าว
I cannot afford to have Vaas's captives here.
ไม่ได้เห รอ
His men buy product from me todo el tiempo.
Then this is the safest place. He won't think to look for them here.
Please, Doctor, let him bring the rest here.
อ๋อใช่เพราะ ว่าไอ้ไอ้พวกวัดมันซื้อของจากด็อกเตอร์คนเนี้ย
We'll die otherwise.
Agnes, how can I refuse you?
ขอโทษนะตะกี้กูถามมึงปฏิเสธกูพอเดซี่ถามมึงกลับตอบรับว่าพวกเขามาได้เนี่ยนะโอ้โห
Of course they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves.
เฮ้ยด็อกเตอร์เป็นไร
I'll be fine.
Wait here, all right? I'm gonna find the others.
โอเค เรียบร้อย
Jason, did you find your friend?
Yeah, yeah, she's fine. Thank you, Dennis.
You made this happen, not me. It is your victory.
Where are the others? Is there a way I can search for them?
เออเดี๋ยวผมขอดูโอ้ผมมี skill สองอันแล้วไหนดูดิผมมี skill ไหนมั่งเอา อะไรดีผมคิดก่อน อะดรีนาลีน เลือดเพิ่ม First Aid ก็คือ heal โดยไม่มียาจะ heal เท่ากับใช้ยาตอนนี้ ผมใช้ไอ้นี่เลยดีกว่า skill Takedown อีกประเภทหนึ่ง Death from Above อื้อกระโดดมีดแทงต่อไปผมเอาอันไหนดีอีกอีกอันหนึ่งเนี่ย ผมเอาอันนี้แล้วกัน สไลด์ ผมว่ามันต้องจำเป็นใน mission อะไรสักอย่างหนึ่งอะโอเค ไป
Anything to help me find them?
โอ
You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa.
้
You could enter the comm room and listen in on the
กระสุนมีอะไรมั่ง ซื้อเพิ่ม โอเค
What's the Medusa?
ไหนดู
A ship that has been beached nearby.
With pirates guarding it.
The path of the warrior, Jason.
โอเคนะ ผมคิดว่าผมจบเพียง
Train your body
แค่นี้ก่อนเลยนะสำหรับ part นี้นะผมก็ผมไม่
and your mind will follow.
อยาก
The Tatau will bring you closer.
อันนี้นานมากเพราะเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะ ก็ The Medusa Core นะผมก็ผมจะเล่น mission นี้ใน อี พี ต่อไปนะผมก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย